บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมวะบิฮินัสตะอีนวะลาฮาวละวะลากุวะตะอิลลาบิลลาฮิลอะลีลอะซีมพี่น้องครับการเป็นผู้นำ เป็นผู้ที่เป็นต้นแบบเป็นคนที่ได้รับสิ่งที่ดีที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะให้กับเขามา ทำอย่างไรพี่น้องครับจะทำให้เรานั้นเป็นผู้นำเป็นคนต้นแบบวันนี้มีเทคนิควิธีการพี่น้องครับ เป็นเทคนิควิธีการที่กล่าวไว้ในหนังสืออัลฟาวาอิดนานาสาระครับท่านอิบนุกอยยิมอัลญาวซียะห์ได้กล่าวว่าวัศซับรุความอดทน เรียกว่าฮุนยากินเมื่อมารวมกับความยากินความมั่นใจในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ฟะอิซะจตะมะอาอัลรอซาอัลอิมามะฟิดดีนเมื่อสองสิ่งนี้มารวมกันมันทำให้คนคนนั้นเป็นผู้นำเป็นต้นแบบในเรื่องของศาสนา เรื่องสำคัญมากพี่น้องครับว่า ความอดทนเนี่ยเป็นเทคนิค เป็น หลักการศาสนาที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะให้กับเราเราเป็นมุมินเป็นผู้ศรัทธาพี่น้องครับต้องมีความอดทนการอดทนเป็นสารตั้งต้นที่ทำให้เราเนี่ยได้รับความสุขความดีความสำเร็จความอดทนเนี่ยถือว่าเป็นวาญิบนะครับเป็นหน้าที่ที่เราจะต้องมีในการที่จะรับมือกับความผันผวนความไม่แน่นอนเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นมานั้นขอให้เราได้มีความสามารถมีความอดทนอัลลอฮฺซุบฮานะฮูทรงตรัสว่าวะยุวัฟฟัสซอบิรูนะอัจเราะฮุมบิฆอยริฮิซาบอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะทรงตอบแทนคนที่มีความซอบัรมีความอดทน ผลบุญรางวัลอันมากมายไม่อาจที่จะประเมินได้นั้นขอให้เราได้มีความสามารถอดทนเมื่อสิ่งนี้พี่น้องครับมารวมกับคำว่าอันยากีนุ <coughs> ความมั่นใจพี่น้องครับ ความมั่นใจในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาความยากินเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในจิ๊กซอว์ครับของคำว่าของกะลิมะชะฮาดะฮ์ลาอิลาฮะอิลลัลลอฮ์ความยากินคือความที่เรานั้นเชื่อมั่นอย่างเต็ม100%ทุกสิ่งทุกอย่างถ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงให้มันก็ไม่มีใครมาห้ามใช่ไหมครับถ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงห้ามก็ไม่มีใครมาให้นั้นขอให้เราได้มีสิ่งนี้ในการใช้ชีวิต ในการที่เราอยู่ในโลกดุนยานี้นะครับมันต้องมีความมั่นใจมีความเชื่อมั่น ในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้กับเรามานั่นพี่น้องครับผู้ใดก็ตามที่นำความยะเกณฑ์ความมั่นใจแบบเนี้ย ว่าอยู่ที่อัลลอฮ์นะผลลัพธ์ที่แท้จริงอยู่ที่อัลลอฮ์เรามีเพียงแค่หน้าที่ทำเต็มกำลังความสามารถของเรา เสร็จแล้วนั้นความสำเร็จทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันอยู่ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เสร็จแล้วต้องมีความอดทนในขณะเดียวกันเราต้องมีความอดทนในเรื่องราวสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับเราถ้าหากว่าเราจะมีความสำเร็จเราก็ต้องมีความอดทนถ้าหากว่าเราอยากจะผ่านวิกฤตปัญหาอุปสรรคที่เกิดขึ้นกับเรา มันก็ต้องมีความอดทนนั้นสองสิ่งนี้พี่น้องครับพอมารวมกันกับบุคคลใดก็ตามพี่น้องครับมันจะทำให้คนนั้นเป็นคนสามารถเป็นคนต้นแบบได้เป็นผู้นำพี่น้องครับคำนี้ เป็นคำที่ถอดรหัสมาจากคำสอนในอายะกุรอานนะครับซูเราะห์ซาจดะห์อายะที่24อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงตรัสไว้ว่า วะญะอัลนามินฮุมอะอิมมะตันยุฮตะดูนะบิอัมรินา เราอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงบันดาล ให้พวกเขานั้นเป็นผู้นำเป็นคนต้นแบบในศาสนายุฮตาดูนะบิฮายุฮตาดูนะบิอัมรินาที่เขานั้นได้รับทางนำจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทางนำที่เห็นของดีเป็นของดีทางนำที่เห็นว่าการขอบคุณอัลลอฮ์ในเนี้ยมากความโปรดปรานที่เกิดขึ้นกับเขานั้นมันเป็นความดีเป็นสิ่งที่ถูกต้อง เนี่ยมะฮิดายะห์ทางนำที่ทำเขาเห็นว่าอ๋อภัยบาละบททดสอบที่เกิดขึ้นนะเป็นสิ่งที่ให้ผลบุญกับเราเป็นสิ่งที่ให้ความดีงามกับเรา นั้นเขาได้รับทางนำนี้ลัมมาซอบรูเมื่อเขามีความอดทน วากานูบิอายาตินายูกินูนและพวกเขานั้นในอายะห์ต่างๆในสัญญาณต่างๆของอัลลอฮ์ในอัลกุรอานหรือในสัญญาที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ส่งสัญญาไว้นั้นเขามีความมั่นใจเห็นไหมครับเขามีความมั่นใจนั้นพี่น้องครับอย่าลืมว่าถ้าหากว่าเราเนี่ยอยากจะเป็นคนที่เป็นคนต้นแบบเป็นผู้นำเป็นผู้ได้รับความดีความสุขความสำเร็จทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ในอัลกุรอานบทนี้ได้ให้ทางนำกับเรา ได้ให้เทคนิคที่มีความสำคัญเป็นนะครับว่าเราเนี่ยต้องมีความซอบัรมีความอดทน นะครับต่อเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นกับเราในขณะเดียวกันเราก็มีความมั่นใจนะครับในสิ่งที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นได้ให้กับเราไว้ครับสิ่งที่เรามีความมั่นใจเนี่ยมันจะทำให้เรานั้นสามารถที่จะก้าวฝ่าปัญหาอุปสรรคต่างๆไว้ได้เพราะอะไรฮะวะมัยยัตตักิลลาฮ์ยะญะอัลละฮูมัครยา อัลลอฮ์สัญญาว่าบุคคลใดก็ตามที่มีการตักวายำเกรงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั้นจะทรงให้เขานั้นมีทางรอดมีทางออก อีกทั้งพระองค์ได้ทรงประทานริสกีปัจจัยยังชีพให้กับเขาโดยที่เขาไม่คาดคิดว่าจะได้รับ พี่น้องครับพอเรามั่นใจครับอ๋อหลักจริงๆของเรานั้นอยู่ที่การตักวายำเกรงอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอัลลอฮ์จะให้เรานั้นมีทางรอดมีทางออกอัลลอฮ์จะให้เราได้เจอโอกาสนะครับดีๆในการที่เราจะได้รับริสกีปัจจัยยังชีพซึ่งต้องอาศัยความเชื่อมั่นนะพี่น้องครับเชื่อมั่นแบบ 100% ว่าอ๋อจริงๆอยู่ที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาสรุปว่าเมื่อใดก็ตามพี่น้องครับที่เรานำความซอบัรอดทนร่วมกับการยะเกณฑ์ความมั่นใจในอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลามันจะทำให้คนคนนั้น เป็นผู้นำเป็นต้นแบบที่ดีในเรื่องของศาสนาวะศ็อลลัลลอฮุอะลามุฮัมมัดวะอะลาอาลิฮิวะศอฮบิฮิวะซัลลัมวัลฮัมดุลิลลาฮิร็อบบิลอาลามีน